ให้ทุกคนดูก่อน แบกขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นดาดฟ้า เดี๋ยวให้พี่เจฟเล่าให้ฟัง ห้องนี้เหรอ
ง่วงพอดี
อามา
ที่สั่งตัดคือพอดีฮะ
เล่าให้ฟังก่อน ตอนนี้กำลังทำอะไร
ทำสแลนห้องนี้ครับ คือเราทำห้องนู้นไว้แล้วนะ แต่ว่าลงมือทำเองก็มีมีปัญหา อันนี้เราก็แก้ไขใหม่ ชุดใหม่คือจะแก้ไขใหม่จากชุดที่แล้ว
อันนี้คือเดี๋ยวเราจะทำห้องนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
เนื้อที่เท่ากันกับห้อง
เท่ากันเท่ากัน
ห้องที่แล้วพี่เจฟก็ทำเองร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์มาดู โอเค
อ๋อเว้นห้องนี้ไว้อยู่
ใช่ เว้นห้องนี้ไว้เพราะตรงนี้มันเป็นปัญหา คือเราตอนแรกอะยื่นออกมา กะแบบเอาเหล็กมาต่อกัน แล้วก็มัดรวมกันใช่ไหม
อ่าฮะ
สรุปว่าเดี๋ยวเราตัดให้มันพอดีดีกว่า ตัดให้พอดีเสาอะ
อ๋อ
เพื่อเวลาสแลนมันกระพือมันจะไม่โดนขาดไง ให้มันเป็นช่องใครช่องมัน
อ๋อ อืม
นะครับ แล้วนี่ปัญหาที่สองไอเหล็กตัวกลางเนี่ยไม่จำเป็นใช่ใช่
อันนี้ อ่าโอเค
ไม่จำเป็นก็คือใส่ซ้ายสุดกับขวาสุด แล้วไอตัวสแลนที่เชื่อมกันเนี่ย ใช้เป็นแค่สแลนมาต่อกันแค่นี้คือเพียงพอแล้ว เนี่ยเอาเอา cable tie รัดแค่นี้คือพอแล้วเห็นไหมตึงอยู่ ตัวเหล็กเส้นเล็กก็จะไว้แค่ซ้ายกับขวาสุดเท่านั้นเลยนะครับคือไอตัวกลางเนี่ยจะไม่มีนะ
อืม
พอทำแล้วใช่ไหมเราคิดอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
อืม
พอทำอีกแล้วพอพอทำไปแล้ว
อืม
ก็จะเห็นปัญหา พอเห็นปัญหาปุ๊บพอทำใหม่เนี่ย ผมก็ต้องเปลี่ยนก็คือจะทำแค่สามห้องนี่แหละ
มีเหล็กอันกลางไม่ดีตรงไหน
เกินความจำเป็น แล้วก็คือทำยากด้วย
พี่เจฟทำเองทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถูกไหม
ทำเองแล้วก็คนเดียว
และเดี๋ยวเราจะมาดูห้องถัดไปว่าพี่เจฟเขาทำเองทำอะไรบ้างกระบวนการทำเป็นยังไงบ้างนะทุกคน
ใช่ก็คือเดี๋ยวค่อยๆทำ
อืม
ตอนนี้ก็แบกเหล็กขึ้นมาก่อน
อืม
นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยทำตอนนี้ไม่ไหวนะร้อน
อ่าฮะ
ตอนเย็นค่อยมารัดแน่นทั้งหมดเลย ให้เป็นโครงก็คือคานสามตัว แล้วก็ซ้ายขวาเท่านี้ก่อนอ่ะแล้วก็มีลวดด้วยลวดที่จะดึงจากมุมเนี่ยลงมานะครับ เพื่อใส่ขอบคราวนี้จะไม่มีไม่มีช่องแล้วก็คือจะเต็มนี่เลยทำลวดตัวนี้เต็มสองฝั่ง เรียบร้อยเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็คราวนี้ก็จะมาขึงสแลนขึงสแลนก็เดี๋ยวค่อยมาดูนะ
เดี๋ยวดูแต่ว่าแต่ละวันทำอะไรได้บ้างเนาะ
อ๋อแต่ละวันทำได้ไม่เยอะอยู่แล้ว ไม่เช้าเลยก็เย็นเลย เพราะว่าบนนี้ร้อนมากแล้วผมทำหลายงานด้วย
เดี๋ยว
ก็ทำเองก็จะใช้เวลา แต่อันเนี้ยทำประมาณ สองสาม อาทิตย์เนี่ย เพราะว่าทำไปคิดไปค่อยๆทำ
แบกเหล็กขึ้นดาดฟ้าเองด้วย
ใช่ก็คือใช้เวลานาน
อ๋อ
โอเค ก็เดี๋ยวอีกห้องหนึ่ง
มาดูกัน โอเคค่ะ
ค่อยดู
ทำอะไรไปมั่งวันนี้
คาน ก็นี่ไงล็อกคานจะเสร็จแล้ว คานสามตัวคือจะเสร็จแล้ว
อ๋อ คานหลักใช่ไหม
ใช่
โห ใช้ลวดอะพี่เจฟ
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าเหล็กอะไรอะคะ
ก็เหล็กกล่องอ่ะจริงๆก็ไอเหล็กกล่องโครงหลังคาแหละ
อ๋อ ก็คือเหล็กโครงหลังคาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช้สามเส้นใช่ไหมหนึ่ง
ใช่
สอง แล้วก็สามเนาะ มันสูงประมาณกี่เมตรได้อะพี่เจฟ ความสูงจากเนี่ยถึง ถึงคานบนเนี่ยสองเมตรครึ่งได้ไหม
ก็ประมาณนั้นแต่ถือว่าไม่สูงนะมา
โอ้ใช่ เพราะว่าไม้บางทีเราขึ้นมาปุ๊บแป๊บเดียวสุดสุดเสาไปเร็วอ่ะ ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เลย
ใช่
แต่เป็นเพราะทำตามพื้นที่เนาะ
ทำตามเสาอะที่เรามีนั่นแหละคือไม่อยากไปทำอะไรมากนะ
พอทำคานสามอันนี้ไงต่ออ่ะ
ทำคานข้าง
อ๋อ ต้องขึงข้างด้วยใช่ไหม
ข้างซ้ายขวาแล้วพรุ่งนี้ก็ขึงสแลนได้เลย
อ๋อจริงเหรอ
อืมพอเราทำอันแรกไงเราก็รู้ปัญหาแล้วไง
เหมือนน่าจะไวกว่าห้องแรก
ออกไวขึ้นแต่ก็เหนื่อยเพราะว่ามันปีนขึ้นปีนลง
โอ้ยเห็นรอยโดนบาดด้วย
ไหน
ตรงจักรแหลอะ
โอ้
ตรง
ทำอันนี้โดนลวดแน่นอน
อืม
ลวดก็จะมีความคมนะครับ
ใช่ตรงจักรแลอะเห็นโดนเป็นรอยบาดถลอกเลย
เพราะว่าผมเป็นคนใจร้อนนี่ใจเย็นลงเยอะ
<laughs> จริงเหรอ
ใช่
ถ้าใจเย็นต้องรอทำตอนห้าโมงสิ ไม่ใช่มาทำตั้งแต่บ่ายสามสิ
เอามันมันอยากให้เสร็จเร็วทำตอนนี้ไม่ไหวนะร้อน
พี่เจฟจะเอาเหล็กขึ้นทั้งหมดภายในวันนี้เลยเหรอ
ถูกวันนี้โครงจะต้องเสร็จ
แล้วดูความ adventure อันนี้คือเหล็กอะไรอะคะ
ก็เหล็กกล่อง แต่ว่าเป็นชุดกันสนิมเหมือนกันนั่นแหละ
เขาเรียกว่าไซส์อะไร
โอ้ไม่รู้อะปกติ ไปจิ้ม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 อะผมไม่ค่อยรู้จักไซส์เลยเอาจริงๆ
เออ หลายทีแล้วเวลาคนถามขนาดแล้วไม่รู้จะตอบอะไร เสียวพี่ฝนเสียวหัว พี่ฝนหลบพี่เจฟก่อนกว่าหัวเสียวหัว รัดไว้กับตัวคานหลักเหรอ
รัดไว้กับทั้งคานหลักแล้วก็เหล็ก
อ๋อ เหล็กที่มันมีเป็นเหล็กเสา
ถูกต้อง
อันนั้นเนาะ พี่เจฟเอาลวดอะไรรัดนะคะ
ก็ลวดปกติเลย
เขาเรียกว่า อันนี้เหรอ แล้วก็ตัดรัดเหรอ
ใช่
ยากไหม
ไม่ยากง่าย ง่ายเลยแหละ เราทำอะไรแบบง่ายๆจริงๆอะออฟก็ดีนะแต่ว่าปัญหาเรื่องเดียวเลยช่างปวดหัว
นี่พี่เจฟซื้อครีมใหม่เหรอ เหมือนอันนี้ไม่เคยเห็น
ถูกต้อง
แล้วอันรุ่นเก่าที่ทำห้องที่แล้วคือ
คือมันมันมีความคม
อ๋อ
คืออันนั้นมันเป็นครีมสำหรับตัดเอ้าทิ้งไว้ไหนแล้ววะเนี่ยเอาอยู่นู่น
อันนี้เขาเรียกว่าครีมอะไรอะคะ
ครีมปากจิ้งจกนั่นแหละธรรมดาเลยครีมทั่วไปรัดเพื่อให้มันพออยู่ก่อนนะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาแน่นอีกทีหนึ่ง
เมื่อยมือสุดอ้า ส่วนที่มันเกยกันก็คือต้องมัดไว้เหรอพี่เจฟ เห็นไหม มันเป็นเส้นนี้กับอีกเส้นหนึ่ง
อ๋ออ๋อใช่เจอกันก็ต้องมัดไว้ไงถูกต้อง
ทำไมเราถึงไม่ตัดให้มันพอดีอะคะ
ก็คือเราไม่ได้มีอุปกรณ์อ่ะ จริงๆถ้าออฟก็คือตัดพอดีปะแต้มติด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 เลย แต่พอเนี้ยเราไม่มีอุปกรณ์ใช่ไหมเราก็ไม่มีการตัดเหล็กอะไรทั้งสิ้น มีตัดอันเนี้ยให้เขาตัดมาเพราะว่าความยาวมันได้ไงถ้าเป็นสองตัวประกบใช่ไหมมันก็จะได้หนาขึ้นด้วย
อ๋อ ถ้าสมมุติเป็นจ้างช่างเขาจ้างเขาก็จะตัดพอดีเราออกใช่ไหม
เออใช่ถูกต้อง
อ๋อ
อันนี้ก็เอาแบบง่ายที่สุดแหละ เอาแค่แบบอยู่ไง ไม่ได้แบบ เอาอะไรที่มันแบบจริงจัง
โอ้แต่ก็จริงจังนะก็ทนนะ ดูห้องนู้นสิอยู่ตั้งนาน
อ่ะก็ ใช่
ถึกทนมากปีนขึ้นปีนลงเป็นลิงเลย
เนี่ยแล้วก็ใช่ อันเนี้ยคือคือมันจะยุ่งยากตรงปีนขึ้นปีนลงนั่นแหละ
มาก อุ้ยหยอพี่เจฟอันนี้คือรัดคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวต้องมัดหลักๆอีกทีใช่ไหม
ถูก
อ๋อเพราะว่าตรงนี้มันยังไม่ได้เชื่อมกันเนาะ
โอ้โห เห็นไหมเนี่ยแหละคือปัญหา
คือ
เสากลางอะสูงกว่าปกติ
อ้าว
เสาเนี่ยสูงเราทำตามพื้นที่นั่นแหละเนี่ย
อันนี้พี่เจฟเขาจะบอกว่าอันนี้คือเตี้ยกว่า แล้วก็อันนี้เขาสูงกว่า แล้วก็กลับไปเตี้ย
ถูก ถูก
มันก็เลยจะเป็นปัญหาแต่ก็ทำทุกอย่างตามพื้นที่ที่มีเนาะเอาง่ายแต่ให้มันเป็นระเบียบใช่ไหมเอา
ถูก
cable tie มารัดช่วยเหรอ
ใช่ให้ให้มันแค่อยู่
อ๋อ ไม่ต้องใช้ลวดเหรอ
ถ้าใช้ลวด ใช้ลวดเดี๋ยวใช้ลวดซ้ำอีกทีนึงไงแต่คือเอาแค่อยู่อ่ะ
อ๋อ กินน้ำก่อน นี่ไม่ได้เอาน้ำขึ้นมากินใช่ไหมเนี่ย
อืม
ตั้งแต่บ่ายสาม
อืม
โอ้โห สุด
อืม
รัดเยอะไหมคะ รัดแค่ให้เขาอยู่ตัวแล้วเดี๋ยวค่อยเอาลวดมัดอีกทีเหรอ
ถูก
แหม่สงสารคนปีน คนถือกล้องยังเมื่อยเลย แล้วอากาศคือร้อนมากอะทุกคนจะบอกพระอาทิตย์ไปแล้วนะแต่ความอบอ้าวเยอะมาก ทำไมชอบทำช่วงร้อน
นี่ไม่ร้อนแล้ว ถ้าทำขึ้นมาเที่ยงดิ
โอ้แดดไหม้อ่ะ เดี๋ยวอยากจะโชว์แขนเลย แขนไหม้กว่าจะเสร็จ
อันนี้คือ ใช่
โอ้โห อ๋อแล้วเดี๋ยวเนี้ยก็ต้องเคลียร์พื้นที่เนาะ
ถูก
เห็นว่าจะมีการวางโต๊ะใช่ไหม จากที่เราเคยใช้ของข้างล่างเดี๋ยวเอาขึ้นมาข้างบนใช่ไหมพี่เจฟ
ใช่ ถูก
ฮัลโหล แล้วนี่คือหกโมงเย็นแล้วพี่เจฟ พี่ฝนจะต้องไปลงคลิปทุกหกโมงเย็น ทุกช่องทาง ซึ่งฝากทุกคนติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ จะมีลิงก์แปะไว้ที่ช่องข้อความข้างล่างนี้นะทุกคน แต่ละช่องทางตอนนี้เริ่มจะมีคลิปที่หลากหลายมากขึ้นนะ ไม่ซ้ำกันนะคะ แต่ละช่องนะ บางคลิปที่ลงช่องนี้อาจจะไม่ได้ลงช่องนั้นอะไรอย่างนี้นะ
ใช้ cable tie เพื่อให้มันอยู่กับที่ก่อน แบบให้มันเขาเรียกว่าอะไรยึด ให้มันอยู่กับที่ก่อนอะแล้วเราก็ค่อยไปขยับ
เอ้ย
หัวท้ายอีกทีนึง
จะชนชานคานกึ่งกั้งตลอดอะ
โอ้โห
เนี่ย เขาจะมีความแบบนะ โค้ง <laughs> ข้างบนสูง อีหยังไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวพี่ฝนให้ดูพื้นที่คร่าวๆอีกที ก็ตรงนี้ เดี๋ยวจะมีสแลนหกสิบเนาะพี่เจมส์เนาะเหมือนเดิมเนาะขึงไปถึงข้างหน้านั้นเหมือนเดิมเลย
สิ เออถูก
แล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยก็จะเป็นพื้นที่วางโต๊ะและโต๊ะที่เคยอยู่ข้างล่างใครจำได้ใช่ไหมเอาขึ้นมาไว้ข้างบนนี้นะคะ อยากเอาไม้ส่วนที่อยู่ข้างล่างบางส่วนอ่ะ มันจะมีไม้ใหญ่เพิ่มขึ้นและ อยากจะเอาขยับมาไว้ตรงข้างบนดาดฟ้า ซึ่งห้องอีกห้องหนึ่งคือเต็มพื้นที่มากทุกคนค่ะ แล้วก็คืออันนี้สูงจ้าแต่ว่าก็ยึกกระยักสุด
เดี๋ยวคราวนี้พอเราล็อกได้ปุ๊บเราก็มัดลวดอีกที
กินน้ำ โอ้ต้องกินน้ำเยอะๆ เสียเหงื่อเยอะมาก โอ้โห ทุกคนดูความแบบ <laughs> เหงื่อตกกรีบ
วันนั้นอ่ะแค่โครงอ่ะคือใช้เวลานานมากนะเพราะว่ามันมีคานกลางด้วยไง
อืม
มันมีคานกลางคือมันแบบวัดเวิร์ดอะไรเงี้ยแต่พอผมเลิกทำคานกลางใช่ไหมเราทำโครงเลยเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวมีลวดสองอันที่เอียงลงมาเอียงลงมานี่ฟืบฟืบแล้วพรุ่งนี้ก็เอาสแลนน่ะเกาะจากฝั่งนู้นมา
อืม
แล้วก็พาดลงมานี่
อืม
ก็จบพรุ่งนี้น่าจะเสร็จ
หูยสองวันบ้าบอเวอร์วัง
ปกติอะทำนานมากเพราะว่ามันแบบเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือทำเร็วขึ้นนะทำเร็วขึ้น
ใช่ แต่ก็ไม่แน่ เพราะขั้นตอนตอนขึงสแลนไม่ง่าย
ไม่ที่ทำเร็วขึ้นเพราะว่าเราแบบมีประสบการณ์จากอันนู้นแล้วด้วย
เออแต่ก็ไม่ง่ายนะขึงสแลนน่ะ
ใช่
ยากอยู่นะ
คือไม่ถ้าขึงไม่ต้องตึงมากอ่ะมันได้แหละแต่ถ้าจะให้ตึงแล้วสวยงามเนี่ยก็น่าจะต้องใช้เวลานะก็เดี๋ยวลองดู
อืม เดี๋ยวเรามาดูว่าพี่พี่เจบอกว่าถ้าไม่มีคานกลาง เออสแลนเขาจะอยู่แล้วก็ตึงจริงไหมเดี๋ยวลองดูเออ
เออแล้วมันจะตึงไหมก็อยากรู้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ครั้งแรกเหมือนกัน ปรับตลอดเห็นไหมข้างล่างไม่ซ้ำกับข้างบน ข้างบนห้องแรกไม่ซ้ำกับห้องที่สอง แล้วเดี๋ยวดูว่าห้องที่สองไปห้องที่สามจะยังไงต่อด้วย สามห้องทุกคน
เอออยากรู้เหมือนกันว่ามันจะตึงไหมนะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูนะครับ แต่น่าจะตึงนะ เพราะอันเก่ามันตึง
เออ ตรงนี้มันตึงแต่ว่ามันช่วงสั้นไง
ใช่ แต่ไอช่วงกลางเนี่ยแหละ
อันนี้ห้องเดิม
นั่นนะคือปัญหา
เออ นี่เห็นไหมทุกคนจะเห็นไหมว่าปกติคือตรงนี้เขาเป็น
เหล็ก
เหล็ก แต่พี่เจฟบอกว่าไม่จำเป็นต้องมี
อืม
เดี๋ยวรัดแล้วก็เอ่อดึงเลยไม่ใช้เหล็กแต่
ตามสันนิษฐานว่ามันจะตึง แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่ามันจะตึงไหม
<laughs>
ลองดู
เออ
แต่คิดว่าน่าจะตึงนะ เอา cable tie รัดตรงกลางด้วย แล้วก็จะทำสามห้องก็ดาดฟ้าสามห้องก็น่าจะพอละ
นกกลับ คนไม่กลับ บิด ทำโครง จนหนังเปิด Show me your hand เฮ้ย อย่าถ่ายใกล้
คือ พองจนแตกแล้ว
บาดแผลตลอดเลยพี่เจฟ
แต่เวลาแบบทำอะไรแล้วมันแบบอยากให้มันเสร็จ ถ้าเป็นแต่ก่อนคือวันเดียวเสร็จนะ ใจร้อนแบบคือวันเดียวเสร็จ
นี่นกนะทุกคน กลับบ้านมาแล้วจ้า พี่เจฟไม่ยอม พี่เจฟบอกว่าจะเอาขึงให้เสร็จวันนี้หมายถึงเหล็กอ่ะ
ถึงให้เสร็จ หลักหลักเนี่ย
เออ
คือโครงอ่ะให้เสร็จ
โครงจะให้เสร็จวันนี้ให้ได้
ไม่ไม่ไม่เสร็จอ่ะ เจ็บมือละคือไม่
แล้วก็เลือด
คงจะเท่านี้ก่อนแหละ
นกกลับรังหมดแล้ว กลับบ้านเรา
อ่ะเดี๋ยวขอตรงนู้นอีกหน่อยนึง
สุดท้ายก็ไม่ยอมกลับค่ะทำจนฟ้ามืดเลย เดี๋ยวไปติดตามกัน EP สอง นะคะว่าจะยังไงต่อ